สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปริมจะมาเปิดดวงพื้นฐานของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ทุกคนเห็นปริมแต่งตัวจัดเต็มกันขนาดนี้ก็คงสงสัยและงงใช่ไหมคะว่าเรามาดูดวงกันหรือปริมจะมาทำอะไร ก็คือว่าเราจะมาดูดวงน้องลิซ่ากันนี่แหละค่ะ แต่ว่าปริมต้องให้เกียรติน้องนิดนึง เราต้องแต่งตัวจัดเต็มนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยดวงไม่ธรรมดาเลยและจะไม่ธรรมดายังไง ไปชมกันเลยค่ะ การดูดวงโหราศาสตร์เราจะต้องรู้เวลาเกิดนะคะ เพราะว่าเวลาเกิดเนี่ยจะทำให้เรารู้จุดกำเนิด ก็คือลัคนาราศีได้ว่าน้องอ่ะเป็นคนลัคนาราศีอะไรและเราก็จะรู้ทั้ง สิบสอง เรือนของน้องลิซ่าใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอเราไม่รู้เวลาเกิดของน้องเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่รู้จุดกำเนิดและก็เริ่มต้นไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้ปิมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปที่หาลัคนาราศีของน้องลิซ่า โดยย้อนเข้าไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีที่ วาย จี Entertainment เข้ามาคัดเลือกเด็กไทยค่ะ โดยน้องลิซ่านะคะออดิชั่นและได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่เป็นศิลปินฝึกหัดที่เกาหลีค่ะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ปิมจะปักไว้นะ ว่าทำไมปิมถึงคิดว่าน้องเป็นคนลัคนาราศีมีนค่ะ น้องลิซ่าเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ เราไม่รู้เวลาเกิดแต่ว่าเราจะเริ่มกันที่ลัคนาราศีมีนกันเลยนะ จะเห็นได้ว่าตอนที่น้องเกิดปีที่น้องเกิดนะคะ มีดาวหลายดวงมากๆ มากุมอยู่ในลัคนาราศีมีน จะมีดาวอาทิตย์นะคะ เลขหนึ่ง ดาวพุธเลขสี่ ดาวศุกร์เลขหก แล้วก็ดาวเสาร์เลขเจ็ดค่ะ การที่มีดาวหลายดวงเข้ามากุมลัคนาราศีน้องแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องมี character ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอ่อนหวานดุดัน มีความกระตือรือร้น มีความอดทนสูงแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยก็จะแปลหรือมีความหมายให้ความหมายมี character นะคะ ที่แตกต่างกันไป โดยปิมจะอธิบายเป็นดาวแต่ละดวงไปเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ดาวพุธกันเลยนะคะ ดาวพุธเป็นดาวตัวแทนแห่งประสาทสัมผัส ดาวความมีไหวพริบ ดาวของการปรับตัวเก่ง ดาวคำพูด ดาวการตลาด ดาวการสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีดาวพุธได้ตำแหน่งดี หรือคนที่มีดาวพุธกุมตัวเองนะคะ ก็จะได้อิทธิพลของดาวพุธไปเต็มๆ คือเป็นคนที่มีไหวพริบ เรียนรู้อะไรฉับไว ปรับตัวเก่ง เข้าไปสู่สภาพแวดล้อมหรือสังคมใหม่ๆได้ง่ายและดูกลมกลืนนะคะ หากสมมติต้องการเรียนรู้อะไรนะคะ คนที่มีดาวพุธกุมตัวเองหรือได้ตำแหน่งดีในดวงชะตานะ จะเป็นคนที่สามารถดูปุ๊บ แล้วสามารถลอกเลียนแบบได้ทันที หรือสามารถที่จะปรับได้ดีกว่า เลียนแบบได้ดีกว่า ดูดีกว่าต้นฉบับด้วยซ้ำนะคะ และดาวพุธนะคะ กุมกันกับดาวศุกร์ด้วย ดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ คนที่มีดาวคู่นี้อยู่ในดวงนะ น่าอิจฉามากๆ เพราะอะไรรู้ไหม มีเสน่ห์ทางคำพูดค่ะ พูดอะไรก็ได้เงินได้ทองอ่ะ พูดอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ เพราะอะไร เพราะดาวพุธคือดาวคำพูดดาวการสื่อสาร ดาวศุกร์คือดาวแห่งความมีเสน่ห์ ความสวยงาม เพราะฉะนั้นเมื่อดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำและร่วมกลุ่มกันนะคะ จะทำให้มีเสน่ห์ทางคำพูด พูดแล้วได้เงินได้ทอง พูดแล้วดูน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะ คนที่มีดาวพุธร่วมดาวศุกร์นะคะ แม้ว่าสถานการณ์บางสถานการณ์พูดคำหยาบอ่ะ ก็ยังดูน่ารักเลย ดูอย่างดวงของคุณพิมรี่พายนะคะ เขามีดาวพุธกุมดาวศุกร์นะทุกคน เดี๋ยวปริมจะมาเปิดดวงของคุณพิมรี่พายให้ทุกคนดูกันค่ะ รอติดตามชมกันด้วยนะ และการที่มีดาวศุกร์กุมตัวเองนะคะ ดาวศุกร์คือความหมายของความสวย ความมีเสน่ห์ การที่มีดาวศุกร์กุมตัวเองแบบนี้นะคะ และได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะดาวศุกร์นะคะ อยู่ในราศีมีนเขาได้ตำแหน่งอุดตำแหน่งอุดเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังยิ่งใหญ่มีอำนาจมีวาสนาไม่มีอะไรเปรียบเทียบกับตำแหน่งอุดได้เลยนะคะ คือถ้าเกษตรอะคือเท่านี้นะ แต่อุดคือเท่านี้นะ คืออุดอะให้อำนาจที่แบบมากกว่าให้อะไรที่เหนือกว่า แต่ว่าเขาจะไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าเกษตรเขาจะสม่ำเสมอ ให้แบบทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะเยอะก็ได้แต่ว่าไปเรื่อยๆ แต่ว่าอุดเนี่ยคือแบบพุ่งแรงนะคะ แล้วทีนี้การที่ดาวศุกร์ของเขาได้ตำแหน่งอุดกุมตัวเองแบบนี้นะคะ มีอยู่สองความหมายนั่นก็คือหนึ่งเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่สวย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ กับสองเป็นคนที่มีความเป็นมิตรสูง เพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวของเรือนสหัชชะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนค่ะ การที่ดาวเพื่อนมากุมกับตัวเองแบบนี้นะคะ จะทำให้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเกาะหนึบนะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นมิตรเข้ากับคนได้ง่ายค่ะ ทีนี้อุดเนี่ยความหมายคือทรงพลังยิ่งใหญ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเพื่อนที่เยอะ หรือเพื่อนที่อยู่ในสังคมดีๆนะ เพราะว่าอุดเนี่ยไม่ธรรมดา มาต่อกันที่ดาวอาทิตย์นะคะ ทายยศศักดิ์อัครฐานให้ทายดาวอาทิตย์ คนที่มีดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีในดวงชะตา หรือคนที่มีดาวอาทิตย์กลุ่มตัวเองนะคะ จะเป็นคนที่มียศมีศักดิ์มีตำแหน่ง หรือเป็นคนที่รักเกียรติตัวเองมากๆ จะเป็นคนที่ต้องการที่จะให้ชีวิตหรือตัวเองเนี่ยโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นทั่วไปนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เนอะมีเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล เขาก็จะเป็นคนที่เหมือนต้องมีแสงมาส่องที่ตัวเองตลอดเวลานะคะ อาจจะหมายถึงชื่อเสียงได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีดาวอาทิตย์กุมตัวเองเนี่ยจะต้องมีความสามารถที่ไม่ธรรมดา มีบุคลิกภาพที่ดีไม่ธรรมดา เพราะว่าเลขหนึ่งนะคะ มันก็คือหนึ่งเดียวนะ และในดวงของน้องนะคะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ ตำแหน่งอุจจาวิราชคือตำแหน่งที่รองลงมาจากอุด เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะต้องเป็นคนที่รักเกียรติของตัวเองมากๆไม่แปลกใจที่น้องแบบมีความสามารถที่โดดเด่นนะคะ และดาวอาทิตย์นะคะเขามาพร้อมกับดาวเสาร์ค่ะดาวคู่นี้เขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุไฟค่ะคนที่มีดาวคู่ธาตุไฟกลุ่มตัวเองแบบนี้นะคะจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในชีวิตสูงมีความทะเยอทะยานอยากจะใฝ่เรียนรู้ให้ชีวิตก้าวหน้ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อยากจะทำอะไรต้องได้ทำอยากจะเป็นอะไรต้องได้เป็นอยากจะได้อะไรต้องเอามาให้ได้คือในสมองเขามีแต่ได้เท่านั้นไม่ว่าจะแลกมาด้วยความอดทนความพยายามความภาคเพียรความมานะบากบั่นเท่าไหร่ก็ตามนะคะทำไมปิมถึงพูดอย่างนี้เพราะดาวเสาร์นะคะเป็นดาวของความอดทนความมุมานะความภาคเพียรไม่ว่าจะต้องรอแค่ไหนไม่ว่าจะต้องฝึกนานแค่ไหนไม่ว่าจะต้องเต้นใช้พลังเยอะแค่ไหนเขาอดทนได้เพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เขาหวังค่ะ และประโยคต่อไปที่ปิมอยากจะขยายความนะคะก็คือที่ปิมพูดไปว่าไม่ว่าจะอดทนมากแค่ไหนนะคะเขาก็ทำได้เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาคาดหวังนะคะเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์นะคะมาจากเรือนลาภะค่ะ เรือนลาภะก็คือเรือนนี้นะคะเป็นเรือนที่สิบเอ็ดนับไปสิบเอ็ดเรือนนับจากตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เรือนที่สิบเอ็ดเป็นเรือนลาภะนะคะลาภะในความหมายโหราศาสตร์นิรายนะลาหิลีนะคะของปิมก็คือแปลว่า สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จความมุ่งหมายที่อยากจะได้หรือแปลว่าลาภผลที่ได้มาง่ายๆค่ะและสิ่งที่ปิมอยากจะเน้นย้ำและไฮไลท์เลยในดวงของน้องเนี่ยคือน้องเกิดมาเพื่อที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะอะไรมาดูกันจุดนี้เลยค่ะ ดวงน้องเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีมีนนะคะซึ่งราศีมีนนะคะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำเรือนราศี และทีนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะอยู่ในเรือนลาภะค่ะลาภะคือความสำเร็จคือสิ่งที่ได้มาง่ายๆคือความมุ่งหวังคาดหวังที่อยากจะได้อยากจะเป็นนะคะ และทีนี้เรือนลาภะของน้องเนี่ยมีก็คือเรือนราศีมังกรโดยราศีมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำเรือนราศีนะคะและดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนของน้องเห็นหรือยังคะทุกคนเห็นอะไรบางอย่างไหมคือมันสลับเรือนกันค่ะสองเรือนนี้ก็คือว่าดาวสองดวงนี้นะคะดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีนะคะเขาสลับเรือนกันค่ะได้ตำแหน่งอนุเกษตรค่ะตำแหน่งเกษตรเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดทางโหราศาสตร์ และตำแหน่งอนุเกษตรก็คือด้อยมาจากเกษตรนิดเดียวแต่ว่าเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นเกษตรนะคะ และการที่ดาวเสาร์นะคะกับดาวพฤหัสสามารถสลับเรือนกันอยู่ได้หมายความว่าดาวพฤหัสมาอยู่จุดนี้เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดและดาวเสาร์มาอยู่จุดนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นปิมจะอธิบายทั้งสองตำแหน่งนี้ ก็คือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้จะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามมุมานะบากบั่นอดทนจนได้ความสำเร็จมานะคะจนประสบความสำเร็จจนได้ตามที่มุ่งหวังนะคะเนื่องจากว่าตำแหน่งนี้นะคะก็คือตำแหน่งเรือนลาภะลาภะคือความสำเร็จลาภะคือสิ่งที่ได้มาโดยง่ายลาภะคือสิ่งที่มุ่งหวังลาภะคือโชคลาภนะโชคลาภคือสิ่งที่ได้มาโดยง่ายก็จริงแต่พอเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนนะคะมันจะไม่ได้มาง่ายๆนะคะมันต้องอดทนกว่าจะได้มันต้องเพียรพยายามกว่าจะได้เพราะด้วยความที่เป็นดาวเสาร์เป็นดาวประจำเรือนนั่นเองค่ะและความหมายของดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในจุดนี้นะคะจะแปลว่าเป็นคนที่มีความฉลาดค่ะเป็นคนที่มีความคิดเกินตัวมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มีตรรกะมีความคิดในเชิงเป็นเหตุเป็นผลมีการวิเคราะห์ เพราะว่าเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวตัวแทนของสติปัญญานั่นเองอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของคุณธรรมด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยจะเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงมีสามัญสำนึกมีจิตใจที่ฝักใฝ่ไปทางธรรมฝักใฝ่ไปทางดีเพราะฉะนั้นถ้าการที่น้องจะได้ความสำเร็จมาโดยการที่ต้องไปเลื่อยขาคนอื่นไปปัดแข้งปัดขาคนอื่นไปเลื่อยเก้าอี้คนอื่นเนี่ยน้องไม่ทำนะน้องจะทำในทางที่ดีในทางที่ เอ่อถูกต้องตามครรลองคองธรรมค่ะ มีอีกข้อหนึ่งมาย้ำซ้ำเตือนนะคะว่าน้องเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าเรือนที่สิบเรือนกัมมะนะคะน้องไปอยู่ในเรือนโชคลาภค่ะ นับไปสิบราศีนะคะจากตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรือราศีธนูนะคะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีค่ะและดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนราศีมังกรซึ่งเรือนราศีมังกรในดวงของน้องนะคะเป็นเรือนลาภะ กัมมะลาภะการงานประสบความสำเร็จการงานตามที่มุ่งหวังและนอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสบดียังย้ายไปอยู่ในเรือนราศีมีนเป็นตำแหน่งอนุเกษตรกับดาวเสาร์ได้ค่ะอย่างที่ปิมบอกไปเมื่อกี้นะคะคือเนี่ยมันคือของเหตุผลที่ว่า ดาวการงานน้องก็แข็งแรงได้เพราะมันสามารถย้ายบ้านกับดาวเสาร์ได้อะค่ะ ดาวการงานน้องมาแข็งแรงที่ตัวน้องได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็มีงานแน่นอนแม้ว่าจะออกจากค่ายไปเป็นอิสระหรือไปอยู่ค่ายไหนเนี่ยคือน้องงานสะดุ้งพุ่งแรงแน่นอนค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะน้องมีดาวหลายดวงกุมตัวเองแบบนี้นะคะอยู่ในเรือนตนุตนุหมายถึงร่างกายหมายถึงเจ้าชะตาโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้น สังเกตได้ว่าน้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบมากๆ เวลาน้องเต้นเนี่ยสามารถได้ทั้งความนุ่มนวลได้ทั้งความแข็งแรง สังเกตไหมคะว่าทำไมน้องถึงเต้นดีกว่าคนอื่น เป็นนักร้องนักเต้นที่มีความโดดเด่นในเรื่องการเต้นมากๆ เนื่องจากว่าร่างกายของน้องนะคะ มีเสน่ห์ก็คือดาวศุกร์นะคะ และมีความแข็งแรงคือดาวเสาร์นะคะ ความแข็งแรงความบึกบึนเนี่ยความอดทนเนี่ยคือดาวเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นการเต้นของน้องเนี่ยจะออกมาในทางนุ่มนวลก็ได้ คือดาวพุธกับดาวศุกร์ก็คือดาวคู่ธาตุน้ำนุ่มนวลนะคะ สุภาพอ่อนโยนนะคะ และแข็งแรงก็ได้ คือมีจังหวะที่โยกอะไรดูแข็งแรงทะมัดทะแมงก็ได้ เนื่องจากว่ามีดาวคู่ธาตุไฟก็คือดาวเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์ร่วมกันกับดาวเสาร์นั่นเอง เนี่ยแหละค่ะคือจุดที่ทำให้น้องเป็นนักเต้นที่โดดเด่นกว่าคนอื่น ดวงของน้องลิซ่าไม่ใช่แค่เป็นนักเต้นนะคะ เขาเป็นนักร้องจริงๆ โดยตามดวงเลย เพราะคนที่มีดาวพุธกุมดาวศุกร์ค่ะ เป็นดวงที่ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเสียงหวานมีเสน่ห์ในเสียงเพลงเสียงร้องค่ะ เนื่องจากว่าดาวพุธก็คือดาวคำพูดดาวการสื่อสาร การร้องเพลงก็คือต้องใช้การสื่อสารการการใช้คำพูดใช้ปากนะคะ ส่วนดาวศุกร์เป็นดาวแห่งวงการบันเทิงดาวของความสวยงามค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเสียงร้องที่สวยก็ได้ นุ่มนวลก็ได้อ่อนโยนก็ได้เบลเบลก็ได้ หรือมีเสียงร้องที่ทรงพลัง เป็นแบบทะมัดทะแมงบ่อยๆ เพราะมีดาวเสาร์นะคะกุมกับดาวอาทิตย์นี่แหละ คือเขาไปได้หลายแนวอะ่ะ เนี่ยเขายูนิคมาก ดวงของเขามันพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาจูงมือกันมาสองคู่นะคะ คือคู่ธาตุน้ำสี่และหกนะคะ พุธกับศุกร์ และคู่ธาตุไฟหนึ่งกับเจ็ดนั่นเอง ไม่ใช่ดวงทุกคนนะคะ ที่จะได้มีดาวหลายดวงกุมตัวเองแบบนี้นะคะ สมมติมีหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นนะคะ ที่จะมีดาวหลายดวงกุมตัวเองแบบนี้นะ และยิ่งสลับเรือนกันกับดาวลาภะด้วยนะคะ โอ้โห คือ ยูนิคมาก ต้องเป็นน้องเท่านั้นน่ะ ดวงน้องเท่านั้นน่ะ ที่จะได้ถึงระดับเนี้ยค่ะ ปริมพูดมาถึงขนาดนี้เนี่ย ทุกคนคิดว่าแบบ อ้าว น้องประสบความสำเร็จแล้วไง ปริมถึงมาอวยน้อง มาอวยยศน้อง หรือว่ามาดูดวงแล้วแบบว่าพูดไปตามความสำเร็จของน้อง ไม่ใช่นะคะ คือดวงเขาพิเศษจริงๆ และปริมก็พูดไปตามดาวตามเรือนชะตานะคะ จริงๆ ซึ่งปริมอธิบายมาหมดแล้ว ทุกคนที่ได้ฟังก็คงจะวิเคราะห์ไปพร้อมปริมได้นะคะ แต่ทุกคนเนี่ยย่อมมีจุดดีและจุดเสียนะคะ ดวงทุกดวงอ่ะมีทั้งความทุกข์และความสุขนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกกันว่าแบบจุดไหนที่เป็นจุดเสียของดวงน้องนะคะ ซึ่งถ้าปิมไม่พูดเนี่ยทุกคนก็จะหาว่าแบบ เออปิมพูดแต่สิ่งดีๆอ่ะ แต่จริงๆอ่ะทุกดวงอ่ะมีจุดเสียนะ นั่นก็คือจะเห็นได้ว่า เรือนที่หกนะคะมีดาวอังคารอยู่นับมาจากเรือนน้องนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเรือนที่หกคือเรือนอลินะคะอลิคือปัญหาศัตรูคืออุปสรรคนะคะและดาวอังคารเป็นดาวที่มาจากเรือนสุภะนะคะนับไปเก้าเรือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดาวสุภะนะคะคือเลขสามเนี่ยมาอยู่ในเรือนปัญหาสุภะแปลว่าการต่างประเทศ ทีเนี้ยการที่มีดาวสุภะมาอยู่ในเรือนอลิอย่างนี้นะคะทำให้น้องมีปัญหาเรื่องเชื้อชาติเรื่องการทำงานที่ต่างประเทศแบบไม่รู้จบสิ้นนะ ต่อให้น้องจะไปดังถึงระดับไหนนะคะก็จะต้องมีคนเหยียดแบบเนี้ยมีปัญหาเรื่องเชื้อชาติมีปัญหาเรื่องการทำงานต่างประเทศแบบแบบไม่หยุดนะคะเพราะฉะนั้นปริมขอบอกไว้เลยว่าไม่ว่าน้องจะดังมากกว่านี้อีกร้อยเท่านะคะน้องก็จะต้องถูกเรื่องแบบเนี้ยไปตลอดเลยนะคะแม้ว่าความสามารถของน้องจะเป็นที่ยอมรับระดับโลกแล้วนะคะน้องก็จะ มีความรู้สึกว่าไอ้จุดเนี้ยมันก็มันก็ยังมีอยู่อ่ะมันก็จะต้องมาให้ทุกข์ใจอยู่เรื่อยๆนะคะ และจุดเสียของน้องจุดที่สองนะคะคือการที่มีดาวบุตรบริวารเข้าไปอยู่ในเรือนที่ไม่ให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กเยอะๆค่ะและจุดที่สามนะคะคือ การที่มีดาวราหูอยู่ในเรือนปัตตนิค่ะปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักนะคะ การที่มีราหูอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วเล็งไปที่ตัวเองนะคะจะทำให้เป็นคนที่มีจุดเสียในเรื่องความรักอะค่ะ เอาเป็นว่า จุดนี้ปริมไม่ขอพูดต่อนะแต่ว่ารวมความรักก็ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนอยู่เหมือนกันต่อไปเป็น part ที่เราจะมาทายอนาคตกันบ้างนะคะเพราะว่าปริมทายอดีตไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะและทายดวงพื้นฐานดวงไปแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำนายอนาคตกันบ้างปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดไม่ใช่ปีที่ดวงน้องพุ่งแรงที่สุดนะคะดวงของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์จะพุ่งแรงที่สุดนะคะเมื่อตอนที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะคะอยู่ในราศีมีนนั่นเองก็คือดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวตัวแทนของน้องเองนะคะและเป็นตัวแทนของดาวกัมมะคือการงานนะคะเขาจะย้ายเข้ามาเป็นตำแหน่งเกษตรนะคะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในราศีมีนและตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายจากเรือนวินาศนะคะมาอยู่ในเรือนราศีมีนค่ะดาวพฤหัสบดีจะมาทับลัคนาราศีน้องค่ะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยดังนั้นนะคะการที่มีดาวพฤหัสบดีมาทับตัวน้องเนี่ยหมายความว่าดาวการงานของน้องที่เป็นดาวพฤหัสบดีและดาวตัวเองของน้องนะคะที่เป็นดาวตนุรักษ์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทั้งคู่ดังนั้นนะคะดวงน้องจะพุ่งขึ้นแรงที่สุดนะคะก็คือช่วงเวลาดังกล่าวที่ปริมบอกนั่นเองค่ะ และความสำเร็จของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ในรอบนี้นะคะ ไม่ธรรมดายิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะ มีดาวจรคือดาวปัจจุบันนะคะ มีดาวเสาร์นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวเสาร์เนี้ยเป็นดาวโชคลาภเป็นดาวลาภะนะคะ คือความสำเร็จเนี่ยอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่แล้วแบบนี้นะคะ คือเขารอเตรียมไว้แล้วอะเขาเตรียมรอน้องลิซ่าแบบประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่แล้วค่ะ เพราะเขาสามสิบปีเนี่ยเขาจรมาครั้งหนึ่งนะคะสามสิบปีเนี่ยเขามาอยู่ตรงเนี้ยรอบเดียวนะคะ ก็คือประมาณสองปีครึ่งนะคะ และเขาก็จะย้ายไปอีกราศีหนึ่งก็คือเข้ามาอยู่ในราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดังนั้นพวกเราชาวไทยนะคะ เตรียมตัวรอชมความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในปีหน้าของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปเปิดดวงของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ถ้าถูกใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปริมด้วยนะคะ ปริมจะได้มีแรงในการทำคลิปอื่นเพิ่มเติมค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการรู้ดวงคนดังคนไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ปริมรู้ได้เลยนะคะ ปริมจะได้ดึงมาเปิดดวงกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ